สวัสดีครับ วันนี้ครับเอาเจ้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาให้ชมนะครับ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ จดประกอบนะครับ จาก ปืนสองค่ายนะครับ ก็คือ สามค่ายเลยครับ ก็คือมี ดับเบิลยู อี Double Bell แล้วก็ Tercel นะครับ พอดีผมมี คือมีปืนแบบเขาเรียกว่าอะไรทรง standard อยู่แล้ว คือตัว ห้า นิ้ว ผมก็เลยอยากได้ตัวที่เล็กกว่า ก็คือตัวนี้ก็ประมาณ สามจุดแปด นิ้ว หรือประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ก็คือ อยากได้เป็นไซส์ compact สักตัวนะครับ ก็เลย ได้เป็นเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะ เราไปดูตรงนี้กัน เรามารีวิวอะไรก่อนนะครับ ถอดแม็กก่อน อะไรฟืดๆเนี่ยนะเราค่อยหยอดน้ำมัน ตัวนี้นะครับ สไลด์ เป็นของ ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี ตัวมินิโมเดลโมเดล B นะครับ ยกชุดบนเลย คันค้างสไลด์นี่ก็เป็นของ ตัว ดับเบิลยู อี มินิเหมือนกันนะครับ เอามาลมดำใหม่ ตัวเฟรม ตัวนี้ เป็นของ Double Bell นะครับ ก็คือแทบจะชุดล่างยกชุดเลยแทบจะเป็นของ Double Bell หมดเลยครับ พวกเฟรมไก คันเซฟหลังอ่อน อะไรพวกนี้จะเป็นของ Double Bell หมดครับ ชุดยิงก็เป็นของหลังของ Double Bell ชุดนกอะไรนี่ของ Double Bell หมดครับ แต่มีตัว main spring ครับตัวนี้ เป็นของ Tercel นะครับ ก็คือเอามาใส่ครับ ให้สีมันตัดกัน ไม่งั้นถ้าสีเงินแบบสีเป็นสีเงินมากไปผมว่ามัน ไม่ค่อยสวย ผมชอบสีประมาณนี้ ก็เลยเอามาตัดกัน ส่วน ประกับจะเป็นของ Army นะครับ Army อาร์ สามหนึ่ง ผมได้มา แล้วซึ่งตอนได้มาครับ ไอตัวเหรียญกระดุมมาโคมันมันหายไปครับ ผมลองไปหาตามอินเทอร์เน็ตแล้วมันหาไม่ได้ ผมก็เลยไปสั่งเหรียญเหมือน เป็นกระดุมวินเทจอะครับ ซึ่ง ซึ่งขนาดมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอมากอะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ตัวกระดุมที่ผมได้มาครับ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือมันเป็นพลาสติกอะครับ ผม อาจจะตัดบ่อยๆนะครับพอดีวันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ เสียงรบกวนเยอะมาก ก็คือผม ผมตัดตรงนี้ออกครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นพลาสติกมันไม่ได้ตัดอะไรยาก ผมก็ตัดตัวนี้ออกครับ ให้มันเลี่ยม แล้วก็ ใส่ลงไป ซึ่งตัวนี้มันใหญ่พอมากเลยครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ คือไม่มีดอกสว่านเจาะไม้ครับ ก็เลยใช้ ดอกสว่านเจาะปูนนะครับ เจาะนำลงไปแล้วก็ใช้ตัวหินเจียเล็กครับค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งให้มันกลม แล้วก็ใส่ได้พอดีครับแต่ก็มีรวมๆบ้างครับก็คือ ลองผิดลองถูกครับแต่ก็ทำเองก็พอใจนะครับ ลายก็ออกมา หาลายหมาไม่เจอครับก็เลยใส่เป็นลายไก่ซึ่งผมก็ชอบนะครับเพราะผมเองก็เกิด ปีไก่เหมือนกันก็ถือว่า เป็นตามนักนักสัตว์ปีเกิดของตัวเองไปเลย ส่วนตัวตัวนี้ทำแล้วก็ระบบค่อนข้างที่จะแน่นนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์เลยระดับหนึ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรง ติดตรงที่ว่า สไลด์มันไม่ค่อยค้างอะครับ คือ ตัวเนี้ยครับ ให้ดู นะครับ ก็คือด้วยความที่ตัว เฟรม เฟรมกับสไลด์มันเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยเท่เสมอกัน นะครับเวลา ค้างสไลด์ครับมันจะพเยอพเยอออกจากกันหน่อยหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แต่งให้มันค้างให้ค้างสไลด์ครับ ตัวนี้ก็ติดนกสับนิดหน่อยนะครับ เพราะชุดยิงมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว โอเคครับตัวนี้ลองยิง คลิปก็แน่นดูนะดีนะครับ นี่เป็น marking ที่ตัวปืนมัน อืม มันเขียนว่าคัต custom Kimber Shop ผมไม่รู้นะครับว่าตัวนี้มันเป็นของตัวต่างประเทศหรือของไทยนะครับ ไม่รู้ว่าไทยเอาแบบร้านที่เขารับยิงเลเซอร์เป็นแบบเขาซื้อมาแล้วเขาไปยิงใหม่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมเป็นคนค้นดูอะ marking ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เขียนแบบนี้เลยครับ แต่ตัวนี้เขียนแบบนี้ผมก็แปลเหมือนกัน ศูนย์น่าจะเป็น ศูนย์ไอ้นี่ไปเลยครับติดไปเลย คือทำเหมือนถอดได้แต่จริงๆแล้วไม่ถอดไม่ได้ครับเป็นเนื้อเดียวไปเลย ส่วนส่วนหลังนี้ก็ ถอดได้เฉพาะแผ่นนี้ครับ ตัวนี้ก็ เนื้อเดียวกับสไลด์ไปเลย ส่วนตัวผม ก็โอเคนะครับ custom ตัวนี้ พอดีอยากได้ปืน size compact นะครับ ก็เลย หาอะไรมาขึ้นไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่ครับเราหยิบแก๊สแล้ว test ให้ดู พอดีซื้อแก๊สมาแล้วครับคลิปนี้เลย test ให้ดูได้ มาครับเติมแก๊สแล้วครับตัวนี้ใช้เป็นแก๊สสิบสองกิโลครับของไดโน่ฝาดำนะครับ อืมอย่างปืนจีนพวกนี้ครับไม่จำเป็นต้องขึ้นสไลด์นะครับง้างนกก็ยิงได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกปืนไต้หวันนะครับคือ คือถ้าแค่ง้างนกครับจะยิงไม่ได้ก็คือตัวไต้หวันครับระบบก็คือต้องขึ้นลำ ถึงจะยิงได้แต่ปืนจีนแค่ง้างนกก็ยิงได้เลยครับ อ้าว แล้วนะครับ ปกติผมก็ง้างนกก็ยิงได้เลยครับแต่วันนี้ลองขึ้นลำดู ก็ recoil แรงเอาเรื่องเลยนะครับ มาครับก่อนจะไปดูภายในเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมทำครับ ตัวเฟรมล่างครับ จะเท่ากับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปกติเลยก็คือตรงด้ามจับนะครับ จะยาวเท่า ตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง เลยนะครับ มีแค่สไลด์ครับ มีแค่สไลด์ครับที่ ที่จะสั้นฝ่าแล้วก็พวกท่อนอกอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ ห้องมินินี่ครับลำกล้องมัน เป็นแบบไฮคาปาครับ ก็คือจะไม่มีบูท มันตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง คือเป็น guide rod ยาวครับ แล้วก็บูท guide rod แล้วก็ท่อเลย แต่ห้องหนึ่งเก้าหนึ่งครับ จะต้องมีบูทประคองท่อ การทอดอะไรก็เหมือนกันครับ นี่ครับประมาณนี้ภายใน วันนี้ผมใส่ ไอ้นี่ครับ แผ่นปิดตูดไปแล้ว เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ก็ถามว่ามีประโยชน์นะครับ มัน มันจะช่วยป้องกัน เจ้าตัวตรงนี้ครับ ไม่ให้สึกมาก ไม่งั้นตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีพอใช้ไปนานแล้วมันจะสึกมากครับ สังเกตครับ ถ้าซื้อปืนมือสองอะ ของพวกงานไต้หวันครับ มันจะไม่ค่อยมีแผ่นก็คือ ถ้าเวลาใช้ไปนานแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันจะแบบบี้สึกเข้ามาเยอะมากครับ นั่นคือปืนใช้งานเยอะ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าน่าจะเป็น ถึงคราวไอ้ตัวเล็กหรือไม่ก็ลูกโม่ครับ <laughs> น่าจะทำยังไม่ได้ทำเลยครับ สุดท้ายก็มาทำเจ้าตัวนี้ก่อน จะถามว่า fitting แม่นไหม ถ้าปิดเนี่ยครับ ถ้าปิดเสียงท่อแทบไม่ได้ยินนะครับเนี่ย แน่นมากครับ ครับแทบจะมีแค่เสียงท่อนอกอย่างเดียวครับ คือ fitting สไลด์คือแน่นมากครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ